จากเหตุโศกนาฏกรรมล่าสุดเนี่ยทางช่อง Daniel Story เนี่ยจึงงดลงคลิปนะครับแล้วก็สภาพจิตใจผมเนี่ย ไม่พร้อมจริงๆที่จะทำคลิปหรือว่าลงคลิปนะครับที่จริงคลิปนี้เนี่ยผมทำเสร็จแล้วนะครับ แต่ผมขอเลื่อนไว้ก่อนทางผมเองเนี่ยขอให้ทุกคนที่เสียชีวิตเนี่ยไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับแล้วก็ให้กำลังใจทางครอบครัวนะครับสู้ๆนะครับต้องผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้ Daniel เป็นกำลังใจให้นะครับ วันนี้ Daniel Story ขอนำเสนอ ชายหนุ่มที่ผมนั้นเองก็รู้จักดีนะครับแต่ก็จะมานำเสนออีกมุมหนึ่งที่ไม่มีใครได้ทราบ เพราะฉะนั้นวันนี้ Daniel Story ขอนำเสนอ แชมป์ เค อาร์ เค เริ่มต้นเนี่ยหากใครดูหนังสั้นของ เค อาร์ เค Channel เนี่ยหนังชีวประวัติของช่องนี้เลยนะครับ เขามีทำไว้สามารถไปดูได้และมีผมเข้าในฉากด้วยแต่จริงๆแล้วในหนังชีวประวัติเรื่องนี้เนี่ย ซอฟต์ลงมาเยอะมากๆครับถ้าเทียบกับความเป็นจริงที่ผมกับเขานั้นอยู่ด้วยกันมาเริ่มแรกเนี่ยแชมป์ เค อาร์ เค หรือว่าชื่อเดิมเนี่ยชลิตแชล่มนงนุชนะครับเป็นชื่อดั้งเดิมของเขาเป็นคนจังหวัดเลยนะครับเกิดที่จังหวัดเลยเขาก็ใช้ชีวิตเติบโตจนประถมเนี่ยแหละครับอยู่ที่เลย จนมีปัญหาวิกฤตทางด้านการเงินในครอบครัวเนี่ยถึงขั้นติดลบหนักมากๆจึงได้ย้ายลงมาทำงานที่กทมกันคุณแม่กับคุณพ่อนะครับหรือว่าแม่แดงกับพ่อเล็กนะครับเขาจะทำงานเป็นวินมอเตอร์ไซค์อยู่ที่บิ๊กซีลาดพร้าวนะครับส่วนลูกทั้งสองคนอย่างน้องเชียร์แล้วก็ เค อาร์ เค Channel หรือว่าพี่แชมป์เราเนี่ยก็จะถูกจับมาปล่อยอยู่ร้านเกมนะครับซึ่งนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของผมกับเขาที่ได้เจอกันเจอกันครั้งแรกเนี่ยเขาเข้ามาทักผมเนี่ยผมนั่งเล่น Minecraft หนึ่งจุดสองจุดห้า อยู่มั้ง ตอนนั้น แล้วเขาก็ชวนเล่นกันเพราะว่าในร้านเกมตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครทราบวิธีการแลนหรือว่าเข้าหากันมันเป็นเกมที่แปลกและแหวกแนวครับ Minecraft ในตอนนั้นผมกับ เค อาร์ เค เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเล่นกันผ่านฮามาชินะครับ ก่อนที่จะมารู้ความจริงทีหลังว่าจริงๆเล่นผ่านสายแลนก็ได้เพราะว่า ทางร้านเน็ตเนี่ยมันเชื่อมกันเราสามารถจอยได้หมดเลยนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ผมกับเขารู้จักกันครับพอย้ายมาอยู่กทมได้ไม่นานเขาจะเปลี่ยนชื่อเป็นธนพลแชล่มนงนุชที่เราคุ้นเคยช่วงแรกที่ เค อาร์ เค เขามาอยู่กรุงเทพเนี่ยเขาก็เล่นเกมตามปกติครับใช้ชีวิตเรียน แต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย พอเข้าช่วงมัธยมนายแชมป์ เค อาร์ เค ของเราเนี่ยก็เจอปัญหาวิกฤตอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากทางบ้านนั้นเริ่มทรุดลงเรื่อยๆนะครับไม่มีทีท่าจะดีขึ้นคุณแม่ก็ต้องย้ายไปทำงานเป็นเภสัชนะครับส่วนพ่อเล็กก็ทำอาชีพฟรีแลนซ์ตอนนั้นคือเดินทางทำงานไปที่ต่างๆจึงทำให้ครอบครัวเนี่ยเริ่มแตกระแหงออกไปนะครับช่วงมัธยมเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยผมกับ เค อาร์ เค จะอยู่ด้วยกันบ่อยนะครับ เอาเป็นว่าแชมป์ไปไหนแดเนียลไปด้วยจนช่วงม.ต้นเนี่ย เค อาร์ เค Channel เนี่ยเขามีแฟนสาวครับและเขาอะ genius เขาไปยืมคอมแฟนสาวทำคลิปก่อนคลิปแรกเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเป็นคลิปอ่า time lapse ทำเครื่องบินนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็นั่งอยู่ข้างๆนั่งดูไปด้วยทำไปด้วยกันนะครับก็คือเอาเป็นว่าช่อง เค อาร์ เค Channel เนี่ยโผล่มาจากบ้านแฟนของเขาเองนั่นแหละครับพอทำไปสักพักเนี่ย feedback มันยังไม่มีครับ รายได้ยังไม่เข้าเพราะว่า YouTube เนี่ยเรารู้อยู่ครับว่าตอนนั้นเนี่ยถึงจะไม่ใช่ Red Ocean ถึงคนทำจะไม่เยอะเนี่ย แต่การทำให้ดังได้เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันและก็ต้องใช้ความสามารถด้วย พอรู้ว่าตัวเองนั้นยังทำรายได้จากจุดนี้ไม่ได้เนี่ยแชมป์ เค อาร์ เค เราก็ต้องไปทำงานร้านสะดวกซื้อครับเป็นเจ้าดังอ่ะผมไม่ต้องเอ่ยนามก็น่าจะรู้ว่าร้านอะไรนะครับ และสรุปว่าพี่แชมป์เขาทำไม่ไหวครับร่างกายเขาค่อนข้างบอบบางแล้วก็เขาเป็นหอบนะครับเขาจะไม่สามารถทำอะไรได้หนักๆเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยข้าวก็ไม่ค่อยมีแถมร่างกายก็ขาดสารอาหารนะครับ เดี๋ยวต้องมีคนสงสัยว่าขาดสารอาหารขนาดไหนคุณนึกภาพออกไหมว่าคนคนหนึ่งเนี่ยมีข้าวกินวันแต่ละวันเนี่ยบางวันไม่มีบางวันมีอะครับผมก็เลยแบบได้แต่แบกข้าวไปแบ่งพี่ชายตัวเองอะกินกินด้วยกันอะคือมีมื้อกินมื้ออะช่วยๆกันนะครับ พอทำงานไปสักพักนึงเนี่ย เค อาร์ เค ก็เลย ลองร้องขอแม่ว่าขอคอมได้ไหมขอโอกาสเนี่ยแม่แดงก็คิดหนักครับเพราะว่าปัญหาการเงินตอนนั้นมันก็ยังไม่คลี่คลาย มันยังไม่ดีขึ้น ลูกชายขอทุนไปสร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ย แล้วมันเป็นการลงทุนที่เราไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรกลับมาเนี่ยมันเหมือนการเสี่ยงทายในคำโกหกอะครับว่าเราจะได้อะไรกลับมาแต่ เค อาร์ เค ตอนนั้นเนี่ยพอได้เห็นยอดวิวที่กำลังหนักแน่นขึ้นทุกวันเนี่ยเขาก็เริ่มครับเริ่มลงมือทำเริ่มทำทุกอย่างพอทำไปสักพักเนี่ย มันก็มีวันหนึ่งครับที่รายได้เนี่ยเราสามารถเอาออกมาได้จาก YouTube และแชมป์ เค อาร์ เค เราวันนั้นเนี่ยก็โทรตามทุกคนเลยนะโทรตามผมโทรตามพ่อโทรตามแม่เนี่ยว่าไปเบิกเงินกันแล้วก็ไปฉลองกันที่ร้านกุ้งเผาผมจำได้เป็นร้านประจำของแก๊งเลยนะครับก็คือเป็นร้านกุ้งเผาจันเกษมครับคือร้านนี้ปิดไปแล้วนะครับแต่ผมชอบกินกับพี่ชายมากเป็นร้านที่ กุ้งเผาอร่อยดีน้ำจิ้มอร่อยแต่สิ่งต่อไปที่เป็นอุปสรรคต่อเขาก็คือเพื่อนรอบกายหรือไม่ก็ตัวคนรอบข้างเนี่ยเขารู้สึกไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่กำลังทำนะเพราะว่ามันดูแตกต่าง ซึ่งมันไม่แปลกครับแต่ผมไม่เคยรู้สึกอย่างนั้นเพราะว่าผมอยู่กับเขามาตลอด และผมว่ามันเนี่ยสามารถทำให้เขาเนี่ยกลับมามีกินมีใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง เห็นอย่างนี้ผมกับนาย เค อาร์ เค ก็ตีกันบ่อยนะครับทะเลาะกันบ่อยตั้งแต่เด็กยันโตเลยผมรู้สึกว่ายิ่งทะเลาะกันเนี่ยเรายิ่งเข้าใจกันมากขึ้นครับแต่ครั้งล่าสุดที่ทะเลาะเนี่ยมันหนักมากๆนะครับก็คือปี สองพันสิบเจ็ด ปี สองพันสิบแปด นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยผมอ่ะกับ เค อาร์ เค เนี่ยจะแยกย้ายกันไปทำตามทางของตัวเองนะครับซึ่งมันก็ไปได้ดีทั้งคู่ แล้วผมเนี่ยดันคิดถึงพี่แกไงเลยแบบชวนไปทานข้าวซะหน่อย เค อาร์ เค เนี่ยไม่ค่อยว่างครับช่วงนั้นอีเวนต์เยอะมากๆแล้วพอดีแบบไม่ตรงนัดกันอ่ะคือแบบชวนไปกินเนื้อบางโตด้วยกันไม่ได้ไปครับผมเลยโมโหเลยทะเลาะกันเลยครับตอนนั้นมีการโพสต์ต่อว่ากันไปกันมาเนี่ยครับมันเลยยิ่งทำให้ห่างไกลกันมากขึ้นเรื่อยๆจนเป็นเวลาประมาณสองปีมั้งครับถึงได้กลับมาคุยกันและจริงๆไอ้ตัวที่ทำให้ผมฉุกคิดแล้วก็อยากกลับมาคุยกับพี่ชายตัวเองเนี่ยก็คือแซมมี่ครับแซมไซโคลนหรือว่าเพื่อนผมเองนั่นแหละครับตอนที่กลับมาคุยกันเนี่ยตอนนั้นผมได้รับทราบข่าวเรื่องที่ว่า หลานผมกำลังจะมานะครับหรือว่าลูกของพี่ชายผมนั่นเองเขากำลังจะมา ตอนที่กลับมาคุยกันนั้นมันเหมือนการปรับทุกข์ครั้งใหญ่ครับว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาเราทะเลาะกันไปทำไม อีโก้เราสูงจนลืมสิ่งที่เรียกว่าจุดเริ่มต้นไปแล้ว พอมานึกย้อนดีๆเนี่ย จริงๆแล้วเรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ยมันดีที่สุดเลย คือมันดีกว่าปัจจุบันที่เป็นอยู่อีกก็คือ ปัจจุบันเนี่ยอะไรก็เป็นการแข่งขันไปหมดครับ ถ้าเทียบกับแต่ก่อนที่ทำอะไรก็ขอให้มันสนุกอะทำไปทำไปหมดนะครับ ขอให้มันสนุกก็พอจะทำทำอะไรก็ทำเลย อย่างล่าสุดเขาก็แวะมาหาผมที่กรุงเทพมหานครนะครับ มากับหลานแล้วก็ภรรยาของเขาแล้วก็ทีมงาน ซึ่งผมก็ประทับใจนะครับที่มาเยี่ยม เพราะว่าตั้งแต่เจอกันครั้งล่าสุดเนี่ย คือปี สองพันยี่สิบ ครับ คือผมแวะไปหาเขาเนี่ย แวะไปหาก่อนเขาจะย้ายกลับเลยนะ เพราะว่าเขาซื้อบ้านใหม่ที่นั่น แล้วก็อยากกลับไปใช้ชีวิตที่นู่น คือมันเหมือนการเจอหน้าพี่ชายครั้งสุดท้ายครับ แล้วก็ไม่ได้เจออีกเลย และครั้งนี้เขากลับมาหาครับ พร้อมหลานตัวน้อย อ่ะแล้วก็มาท้ายคลิปกันนะครับ ผมก็จะบอกทุกคนกันว่า จริงๆแล้วคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มีการเสนอหรือว่าสอนแนวทางการรวยให้นะครับ ไม่มีนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้สังเกตนะว่าที่ผ่านมานั้น เค อาร์ เค เขาทำยังไง คือที่ผ่านมาเนี่ย เค อาร์ เค เขาโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองทำตลอดนะครับ ซึ่งผมพูดตรงนี้เลยว่าแต่ละคนดวงแล้วก็โชคแล้วก็ timing นั้น มันไม่เท่ากัน แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนทำได้คือทำอาชีพตัวเอง หรือว่าทำสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยให้ดีที่สุด เป็นเสาหลักของบ้าน มีรายได้แค่นั้นถือว่ายอดเยี่ยมมากๆแล้วนะครับ จะประสบความสำเร็จมากขึ้น หรือว่าชีวิตจะแย่ลงเนี่ย คุณเป็นคนกำหนดครับ ส่วนวันนี้ช่อง Daniel Story ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พักผ่อนก่อนเจ็บคอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ